สวัสดีครับ จากร้าน อัปเปอร์คัต รามคำแหง 68 นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว WMARK NG-130 นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของตอนนี้เลยนะครับผมเป็น ไวเลสชาร์จ นะครับ ไม่ต้องเสียบสายนะครับ เดี๋ยวลองกันเลย เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับผม 2 เดือน 8 สดๆ ร้อนๆ ครับผม ภายในกล่องก็จะมีฟันรองแถมให้ 6 ชิ้นนะครับผม แปรงปัดมีหวีใหญ่ให้ด้วยนะครับ สายชาร์จ อะแดปเตอร์ ไวเลสชาร์จ นะครับผม แปรงปัดน้ำมันตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะมากับรอบ 7,000 รอบนะครับผม แบต 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูตัวจริงกันเลย แกะไงเนี่ย โอ้ ท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดของใหม่ๆที่เพิ่งมาอย่างนี้นะครับ เอาออกยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห แน่นปัก ใช่หรือเปล่า เปิดยังไง อ๋อ ผิดครับผิด ใหม่จริงนะครับ ใหม่จนเปิดยังไงยังไม่รู้นะครับ อันนี้ ดูไปพร้อมกันเลยเพราะของเพิ่งมานะครับ แล้วเราจะตัดทำไม ออกไปเลย นี่นะครับผม ปึ้ม โอ้โห แพ็กเกจ สวยมากนะครับ มีหวีให้1ชิ้นนะครับผม หวีแข็งอยู่นะครับ ฟันรอง เป็นเบอร์พิเศษ 2 ชิ้นนะครับผม 0.5 1.5 แล้วก็ 1-4 นะครับผม แสดงว่าเป็นฟันเฟสนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะ ผมก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้คือตัว ไวเลสชาร์จ นะครับ อยู่ที่ 2 แอมป์นะครับผม อันนี้เป็น แปะลายผมนะครับ ดูตัวเครื่องเลย แหมพอดีขาตั้งกล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ไม่มีคนถือให้ด้วยครับ มาดูตัวเครื่องกันครับผม นี่เลยนะครับ ฟันเป็นฟัน W13 นะครับผมเป็นฟันเฟสเซรามิกข้างบนนะครับ เฟสเซาะร่องนะครับผมข้างบนเป็นเซรามิกชั้นเดียวนะครับ กดเปิดตรงนี้นะครับผม มีจอบอกสถานะแบต
ไป ไปได้
ก้านโยกล็อกระดับครับผมก้านโยกสวยมากนะครับ
ได้ไหมขอบคุณค่ะ
ตัวเครื่อง 7,000 รอบนะครับ แบต 2,000 มิลลิแอมนะครับผม ตัวนี้เลย จูมาถือหน่อย ตัวนี้เลยนะครับ ถือให้หน่อย ถือให้หน่อย เฮ้ย แล้วไวเลสชาร์จมันเสียบยังไงวะ อ๋อ นี่เป็นสาย Type C นะครับ ไวเลสชาร์จ Type C นะครับ เดี๋ยวจะลองจากตัวเครื่องนี้เลยนะครับผม ขออนุญาตเอาของลงไม่ได้ใช้ นี่นะครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้ก็ 7,000 รอบนะครับผมเป็นฟันเฟส เสียงนิ่มลื่นมากนะครับ ดูงานนะครับ ไวเลสชาร์จ จริงหรือเปล่า แล้ววางยังไงยังไม่รู้ขอดูก่อน อ๋อ วางอย่างนี้นะครับผมไว้อย่างนี้เลยตามร่องปึ๊บชาร์จเลยนะครับ เปลี่ยนสีแดง แค่นี้ครับ ง่ายๆ ลูกค้ามาหยิบปึ๊บ ใช้งานครับ แล้วก็วางชาร์จ ตอนชาร์จก็มี บอกสถานะแบตอยู่นะครับ ว่าชาร์จเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผม ถ้าเราวางไม่ตรงนะ ยกออกก่อน วางไม่ตรง ไม่ชาร์จเลยนะครับ เอาท้ายวางก็ไม่ชาร์จนะครับ คือชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ชาร์จเลย โอ้โห ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีของเข้ามาแล้วไม่เยอะนะครับผม ขอบคุณมากครับ